ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แอสตันวิลล่าพบอาร์เซนอล ปรับ สาม ตำแหน่งค่า สิบเอ็ด ตัวจริงปืนใหญ่ฟัดสิงห์ผงาด คืนวันเสาร์ที่ หก ธันวาคมนี้ ไอปืนใหญ่อาร์เซนอลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเจอบททดสอบหนักอีกครั้ง โดยจะลงเตะคู่แรกเลย สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ออกไปเยือนแอสตันวิลล่าทีมอันดับ สาม ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรง คว้าชัยรวดใน สี่ เกมหลังสุดและนี่คือชุดผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงที่กุนซือมิเกล อาร์เตต้าน่าจะเลือกใช้งานในเกมบิ๊กแมตช์ที่วิลล่าพาร์ค ซึ่งดูแล้วน่าจะมีการปรับอย่างน้อย สาม ตำแหน่ง จากเกมล่าสุดที่เปิดบ้านอัดเบรนท์ฟอร์ด สองต่อศูนย์ เมื่อวันพุธที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมา ผู้รักษาประตูดาบิด ราย่า ลุยต่อเหมือนเดิมสำหรับโกมือหนึ่งชาวสเปนิชวัย สามสิบ ปีที่เตรียมลงเฝ้าเสาให้อาร์เซนอลเป็นนัดที่ ยี่สิบ ของฤดูกาล แบ็กโฟ เบนไวท์ เยอร์เรียน ทิมเบอร์ เปียโร อินกาเบีย ริคคาร์โด้ คาลาฟิออรี วิลเลียม ซาลิบากับกาเบรียล มากัลเญสยังไม่พร้อม แถมล่าสุดคริสเตียน มอสเกล่าเจ็บจากเกมเมื่อวันพุธ ทำให้แนวรับน่าจะมีการปรับ หนึ่ง จุด โดยทิมเบอร์จะกลับมาเป็นตัวจริง แต่ถูกใช้งานเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่กับอินกาเบีย ส่วนแบ็กขวาและแบ็กซ้ายเป็นไว้กับคาลาฟิออรี่เหมือนเดิม แดนกลางมาร์ติน โอเดการ์ด มาร์ติน ซูบิเมนดี้ เดแคลน ไรซ์ ไรซ์เจ็บจากเกมล่าสุดแต่ไม่น่ามีปัญหาขณะที่กัปตันโอเดการ์ดกับซูบิเมนดี้ก็จะลงเป็นตัวจริงเหมือนเดิม สรุปแล้วแผงมิดฟิลด์เป็นชุดเดิมจากเกมทุบเบรนท์ฟอร์ด แนวรุกบูคาโย ซาก้า มิเกล เมริโน เอเบเรชี่ เอเซ่ เมริโนยังคงทำผลงานได้น่าประทับใจกับบทบาทหน้าเป้าจำเป็น ดูแล้วคงได้เป็นตัวจริงต่อ ซึ่งนั่นทำให้วิกเตอร์โยเคเรสต้องทนนั่งสำรองต่อไปส่วนอีกสองตำแหน่งมีแววปรับหมด โดยซาก้าจะกลับมาเป็นตัวจริงทางฝั่งขวา เช่นเดียวกับเอเซ่ที่น่าจะถูกใช้งานเป็นตัวรุกด้านซ้าย อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการที่มาร์ตินโอเดการ์ดสามารถลงเล่นทุกสามวันได้หรือไม่ ผมคิดว่าเขาสามารถทำได้แน่นอนเมื่ออาการบาดเจ็บของเขาหายดีแล้ว ถ้าดูสถิติที่เขาทำได้ในกลางสัปดาห์หลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บไป หกถึงเจ็ด สัปดาห์มันถือว่าไม่น่าเชื่อเลยครับ เรามีผู้เล่นอีกคนที่ยอดเยี่ยมที่ให้สิ่งที่แตกต่างจากที่เรามีในตำแหน่งนั้นๆ ซึ่งผมดีใจมากที่มีเขาอยู่ในทีม เกี่ยวกับการที่มีตัวเลือกมากขึ้นในการเป็นผู้จัดการทีม ดีมากครับ ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ผมยังไม่เคยประสบมากนัก โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ยาวนานตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่ และมันดีมากครับ ก่อนเกมมันดีมาก เพราะคุณสามารถคิดถึงวิธีการต่างๆ และความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันได้คุณสามารถจัดผู้เล่นให้เหมาะสมกับเกมที่คาดว่าจะเล่น และสิ่งที่ดีคือเมื่อคุณมองไปที่มานั่งสำรองแล้ว คุณสามารถบอกได้ว่าตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนเกมได้ หรือเมื่อปีที่แล้วในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม เรามีผู้เล่นแค่สองคนเท่านั้น ซึ่งมันเป็นความแตกต่างที่ใหญ่มาก อลันเชียเรอร์อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษวิเคราะห์เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์นี้ว่าอาร์เซนอลจะทำได้แค่เสมอกับแอสตันวิลล่า ตำนานนักเตะคนดังพูดถึงเกมที่วิลล่าพาร์คว่าผลงานของวิลล่ายอดเยี่ยมมากพวกเขากำลังโบยบินอาร์เซนอลเจอกับบททดสอบที่สำคัญในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาทั้งการเจอท็อตแนมไบเยิร์นมิวนิกและเชลซีด้วยการชนะสองเสมอหนึ่งซึ่งผมมองว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับพวกเขาตอนนี้เป็นอีกสัปดาห์ที่สำคัญสำหรับพวกเขาในเกมที่วิลล่าและพวกเขาก็มีเกมแชมเปี้ยนลีกรออยู่กลางสัปดาห์ดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะเป็นบททดสอบที่สำคัญสำหรับพวกเขาเช่นกันด้วยฟอร์มของวิลล่าดังนั้นผมมองว่ามันจะจบด้วยการเสมอกัน ส่วนเกมระหว่างลีดกับลิเวอร์พูลทางเชียเรอร์วิเคราะห์ว่าอีกครั้งนะผมจะพูดว่าลิเวอร์พูลชนะอย่างมั่นใจได้ยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากบรรยากาศโดยรวมลีดจะไล่บี้พวกเขาผมไม่สามารถพูดได้ว่าลิเวอร์พูลจะชนะ ไม่มีอะไรที่ผมเห็นในเกมของลิเวอร์พูลเมื่อกลางสัปดาห์รวมถึงในฤดูกาลนี้ที่ผมสามารถพูดได้เต็มปากว่าพวกเขาจะบุกไปชนะที่นั่นเพราะผมคิดว่าคงทำไม่ได้โดยเชียเรอร์ฟันธงให้ลีดยูไนเต็ดชนะเกมนี้ อาร์เตต้าเรียกร้องความสม่ำเสมอในการพบกับวิลล่าที่ฟอร์มดีมิเกล อาร์เตต้าเน้นย้ำถึงความสำคัญของความสม่ำเสมอในขณะที่เรากำลังจะเจอกับเกมสำคัญอีกครั้งกับแอสตันวิลล่าในวันเสาร์ที่หกธันวาคม กุนซือของเรารู้ดีว่าเราต้องทำผลงานให้ดีที่สุดหากต้องการคว้าสามแต้มจากทีมวิลล่าที่ชนะในเกมที่ผ่านมาถึงหกเกมติดต่อกันในทุกรายการ จากวิธีการเล่นและการชนะเกมของพวกเขาถือเป็นทีมที่อยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแน่นอนมิเกลกล่าวที่ซอฟห้าเรียลตี้เทรนนิ่งเซ็นเตอร์เมื่อวันศุกร์เรารู้ดีถึงผู้จัดการทีมและผลงานที่น่าทึ่งที่เขาทำที่นั่นด้วยดังนั้นเรารู้ดีถึงภารกิจในวันพรุ่งนี้แต่เรามักจะมองมันเป็นโอกาสเสมอ แม้จะมีตารางการแข่งขันที่ยากลำบากในช่วงที่ผ่านมาแต่เราก็ยังไม่แพ้ในเกม สิบแปด นัดติดต่อกันในทุกรายการและมิเกลได้ถูกถามเกี่ยวกับทัศนคติของทีมในการเตรียมตัวสำหรับเกมใหญ่ครั้งต่อไป ความสม่ำเสมออีกครั้งเพื่อทำผลงานให้ดีที่สุดและชนะเกมอีกหนึ่งเกมจากนั้นเราจะกลับมาที่คำถามเดิมคือการไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกแล้วก็สัปดาห์หน้าเพราะมันคือธรรมชาติของเกมฟุตบอล เราต้องรับมือกับมันแบบนี้ในทุกๆเกม ทุกครั้งที่คุณชนะเกมแน่นอนว่าคุณจะเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นและมันคือสิ่งเดียวที่เราทำได้ เราต้องมุ่งมั่นในการทำผลงานเตรียมตัวให้ดีสำหรับวันพรุ่งนี้เรารู้ดีว่าเกมจะเป็นแบบไหนและเราต้องพร้อมที่จะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้เราทำผลงานได้เต็มที่ฟอร์มอันยอดเยี่ยมของวิลล่าในช่วงหลังได้ผลักดันพวกเขาขึ้นมาอยู่ที่อันดับสามในตารางพรีเมียร์ลีกซึ่งทำให้มีการพูดถึงการท้าชิงแชมป์จากทีมของอูไนเอเมรี่ เมื่อถูกถามว่าเขามองวิลล่าเป็นคู่แข่งหรือไม่ มิเกลก็ชื่นชมคุณภาพของคู่แข่งที่จะมาถึง ผมคิดว่าความคุกคามในเชิงกลุ่มของพวกเขาคือวิธีที่พวกเขาสร้างโอกาสและสิ่งที่พวกเขาทำได้ดี และแน่นอนว่าคุณภาพที่พวกเขามีในแนวรุกจากผู้เล่นหลายคน ถ้าพวกเขายังคงทำผลงานแบบนี้ต่อไป ถ้าพวกเขายังคงทำสิ่งที่พวกเขาทำอยู่ ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นสโมสรไหนหรือทีมไหนที่อยู่ในตำแหน่งแบบนี้ก็มีโอกาสแน่นอน ปืนใหญ่พร้อมยื่นซื้ออายุบบูอัดดี้เสริมแดนกลางช่วงตลาดรอบสอง อาร์ เอ็ม ซี Sport รายงานว่าอายุบบูอัดดีผู้ซึ่งทำผลงานโดดเด่นกับลีลกำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากหลายสโมสรใหญ่ในยุโรป โดยอาร์เซนอลดูมีความเป็นไปได้มากที่สุดที่จะเดินหน้าคว้าตัว ขณะเดียวกันเชลซีและสโมสรในพรีเมียร์ลีกอื่นๆ ก็จับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ส่วนเปแอสเชนั้นกำลังติดตามความเคลื่อนไหวแต่ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ ในบรรดาสโมสรเหล่านั้นอาร์เซนอลกำลังเดินหน้าอย่างหนักเพื่อคว้าตัวนักเตะทีมจากลอนดอนเช่นเดียวกับคู่แข่งอย่างเชลซี พร้อมจะยื่นข้อเสนอราว สี่สิบห้า ล้านยูโร เพื่อดึงตัวมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศส ยู ยี่สิบเอ็ด รายนี้ในเดือนมกราคม อันเดียแบต้าผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เซนอลได้ติดต่อกับตัวแทนของนักเตะแล้ว และต้องการเร่งการเจรจาเพราะรู้ดีว่าการแข่งขันแย่งลายเซ็นของเขาจะทวีความเข้มข้นขึ้น ด้วยสัญญาที่เหลืออยู่ หนึ่ง ปีครึ่งปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ให้ความสนใจเช่นกัน สโมสรจากปารีสชื่นชอบสไตล์การเล่นของเขาแต่ต้องรอดูว่าแชมป์ยุโรปจะพร้อมยื่นข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์หรือไม่ หากมีนักเตะย้ายออกซึ่งตอนนี้ยังไม่มีแผน หรือมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้น มิดฟิลด์รายนี้ก็อาจจะกลายเป็นเป้าหมายหลักทันที ด้านต้นสังกัดลีลต้องการเก็บนักเตะไว้ในตลาดหน้าหนาวนี้ และหวังจะต่อสัญญาออกไปอีก สอง ปี จนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า การเจรจากำลังดำเนินอยู่และทางสโมสรมั่นใจว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดี ประธานสโมสรโอลิวิเย่เลอตองคาดหวังว่าจะได้รับข้อเสนอเกิน ห้าสิบ ล้านยูโร ในช่วงซัมเมอร์หน้าก่อนพิจารณาปล่อยตัวกองกลางตัวเก่งรายนี้ แมนยูเสียสถิติ อาร์เซนอลโชว์แกร่งไม่เสียเกิน สาม ประตูในเกมเดียวนานที่สุด ปฏิเสธไม่ได้ว่าอาร์เซนอลถือเป็นทีมที่มีแผงหลังอย่างหนาโดยแท้ เนื่องจากพวกเขาเสียไปแค่ แปด ประตูเท่านั้นจากการลงสนาม ยี่สิบเอ็ด นัดในทุกรายการของซีซั่นนี้นอกจากนี้ทีมปืนใหญ่ภายใต้การกุมบังเหียนของมิเกล อาร์เตต้าคว้าคลีนชีทได้มากถึง สิบสี่ เกมหลังจากเกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีก สโมสรของกรุงลอนดอนเปิดบ้านสยบเบรนท์ฟอร์ดลงได้ด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ จากผลงานดังกล่าวทำให้เดอะกันเนอร์นำเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกต่อไปโดยมีคะแนนมากกว่าแมนซิตี้ ห้า แต้ม จากการอาศัยแผงหลังอย่างหนาเป็นสารตั้งต้นกรีทางคว้าผลลัพธ์ อย่างที่เห็นกันว่าอาร์เซนอลมีสองเซนเตอร์แบ็กตัวกลั่นอยู่ในทีมทั้งกาเบรียลและวิลเลียม ซาลิบาและแม้ทั้งสองจะบาดเจ็บลงเล่นไม่ได้ กุนซือสเปนิชยังมีเปียโรอินกาเปียและคริสเตียนมอสเกล่าจับคู่กันรับภาระแทนได้อย่างไร้ที่ติ นอกจากนี้เยเรียน ทิมเบอร์สร้างชื่อเป็นยอดฟูลแบ็กได้อย่างเต็มตัวเช่นเดียวกับริคคาร์โด้ คาลาฟิออรี่ซึ่งถูกจับให้รับหน้าที่เป็นแบ็กซ้าย ขณะที่เบนไวท์กับไมลิสเคลลี่ต่างก็เป็นแบ็กอัพชั้นดี รวมเบ็ดเสร็จอาร์เซนอลจึงสร้างสถิติเป็นสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ไม่เสียเกิน สาม ประตูในเกมเดียวกัน จากทุกรายการนานที่สุด หนึ่งร้อยแปด นัดติดต่อกัน ทำลายสถิติของแมนเต็ด หนึ่งร้อยเจ็ด นัดเป็นผลสำเร็จ พูดถึงปีศาจแดงแม้พวกเขาจะเคยครองสถิติที่ว่านี้ แต่มันไม่ใช่ทีมของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน หากเป็นทีมของโชเซ่มูรินโญ่ซึ่งสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมได้ในเวลา สอง ปีนับตั้งแต่เกมแพ้เชลซี สี่ต่อศูนย์ เมื่อเดือนตุลาคม สองพันสิบหก ก่อนจบสถิตินัดพ่ายไบรตัน สามต่อสอง เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันสิบแปด ท็อป สิบ ทีมในพรีเมียร์ลีกที่ไม่เสียเกิน สาม ประตูในเกมเดียวทุกรายการนานที่สุด หนึ่ง อาร์เซนอล สองพันยี่สิบสาม ถึงปัจจุบัน หนึ่งร้อยแปด นัด สอง แมนยูไนเต็ด สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ด นัด สาม แมนยูไนเต็ด สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด เจ็ดสิบหก นัด สี่ แมนซิตี้ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม หกสิบแปด นัด ห้า เชลซี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้า หกสิบห้า นัด หก เชลซี สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด หกสิบสาม นัด เจ็ด แมนยูไนเต็ด สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด ห้าสิบเจ็ด นัด แปด เชลซี สองพันสี่ ถึง สองพันห้า ห้าสิบห้า นัด เก้า แมนซิตี้ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ห้าสิบสี่ นัด สิบ อาร์เซนอล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ ห้าสิบสี่ นัด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ